นั่งนั่งอยู่โอ้โหเหลือบมองปฏิทินใจหายวูบค่ะโอ้ตายแล้วนี่มันวันที่ 31 ธันวาแล้วหรือนี่โอ้โหวันสิ้นปี 365 วันทำไมมันเร็วอย่างเงี้ยคะทุกคนคะ ไม่น่าเชื่อเนาะแอดว่าเราเพิ่งฉลองปีใหม่กันเมื่อไม่นานมานี้เองไม่ใช่หรอโอ้เร็วเนาะเอาล่ะค่ะงั้นวันนี้นะคะก็เอาคลิปมาฝากทุกๆคนนะคะอันนี้เป็นถนน Park Street ค่ะเป็น Posh Area นะก็คือเป็นถนนที่แบบว่าคล้ายๆเทียบกับบ้านเราก็คือเหมือนถนนสีลมสาทรนะคะอยู่ในเมืองโกลกาตาประเทศอินเดียนะคะเนี่ยถนนเนี้ยนะคะมีความยาวไม่เยอะค่ะประมาณ 1.5 กิโลนะคะอันเนี้ยใครๆก็เรียกกัน Park Street ใช่ไหมแต่ว่าเขาเรียกว่าในเอกสารทางราชการนะคะเขาเรียกกันแบบเรียกหรูเลยนะเดี๋ยวขอเปิดดูก่อนเขาเรียก Mother Teresa Sarani เนี่ยค่ะถนนเนี้ยนะคะเปิดใช้มาตั้งแต่ปี 1830 1840 เนี่ยประมาณเนี้ยโอ้โหมันกี่ปีแล้วล่ะเกือบจะ200ปีแล้วเนาะ เนี่ยค่ะถนนนี้เขาก็ประดับประดานะคะด้วยไฟต่างๆย่านนี้เนี่ยก็จะมีทั้งอาหารร้านอาหารมีผับมีบาร์มีคาเฟ่สวยๆให้นั่งเนี่ยค่ะมีร้านค้าสวยๆ Starbucks ก็มีเนาะเดี๋ยวนี้ เนี่ยค่ะเขาประดับประดาไฟสวยงามเนาะแอดก็เอาภาพมาฝากค่ะทุกคนค่ะก็ไม่มีอะไรมากค่ะอยากจะอวยพร FC ทุกๆคนนะคะให้มีสุขภาพแข็งแรงมีหน้าที่การงานที่เจริญรุ่งเรืองนะคะคิดปรารถนาสิ่งใด ที่เป็นสิ่งดีงามนะคะก็ขอให้ สุขสมหวังนะคะ ดังตั้งใจกันทุกๆคนเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเนาะ เดี๋ยวปีหน้านี้นะคะเดี๋ยวแอดจะพยายามที่สุดนะคะเพื่อจะหาคลิปดีๆหาข้อมูลดีๆอะไรมาฝากทุกๆคนกัน อยากฟังอยากดูข้อมูลแนวไหนอะไรยังไงบอกกันไว้นะคะคอมเมนต์กันไว้ด้านล่างเนี้ยนะคะยังไงก็ ขอขอบคุณทุกๆคนค่ะที่คอยติดตามด้วยดีเสมอมาเลยค่ะซาบซึ้งใจจริงๆเลยผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งนะคะไม่ได้เป็นผู้มีชื่อเสียงอะไรเนาะแต่ว่า สามารถที่จะมีคนมาติดตามได้ขนาดนี้น่ะถือว่าประสบความสำเร็จแล้วค่ะแล้วก็มีลูกทัวร์เนาะลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจค่ะก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนเลยแอดมีกินมีใช้อยู่ทุกวันเนี้ยก็เพราะว่าการสนับสนุนของทุกๆคนเลยค่ะก็ยังไงวันนี้ก็แอดขอตัวไปก่อนนะคะโชคดีปีใหม่ค่ะ Happy New Year สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนค่ะ Namaste ตาตาบ๊ายบาย